และแล้วก็เป็นไปตามคาดครับ กรณีของคุณสุเทพ เทือกสุบรรณ ซึ่งสมกับเป็นเทพจริงๆนะครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมกริชพลเดชวิสัยครับ วันนี้ศาล ก็ได้ตัดสิน แล้วนะครับว่า พิพากษา ยกฟ้องข้อกล่าวหา คุณสุเทพ เทือกสุบรรณและพวกทั้งหมด เนื่องจากเห็นว่าไม่มีความผิดและไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 แล้วก็ 157 ครับ คดีนี้ยาวนานมา 10 ปี คุณสุเทพโดนกล่าวหามา 10 ปี ผมก็คาดว่า คงจะยกฟ้อง เมื่อวานก็ ลงลุ้นว่าวันนี้ ผู้ถูกกล่าวหา ทั้ง 6 คน จะมาครบไหม ถ้าขาดไปสักคนหนึ่งก็ต้องเลื่อนอ่านคำพิพากษา หรือไม่ก็อาจจะอ่านคำพิพากษา ลับหลัง แต่ถ้ามาครบ ถ้ามาไม่ครบก็แสดงว่าเฮ้ยมันจะทันแม่งทำแม่งแล้ว มันจะชักยังไงล่ะวะแต่ถ้ามาครบ เปอร์เซ็นต์ยกคำร้อง ก็สูง และตอนที่ก่อนที่คุณจะสุเทพเข้าไปฟัง คำตัดสิน และที่คุณสุเทพพูดมันก็เป็นการ ส่งซิกแล้วว่า ชนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณสุเทพรู้ก่อนล่วงหน้าแต่มันจะรู้ก่อนล่วงหน้าเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าคำตัดสินมันเป็นความลับ คุณสุเทพอาจ จะเก่งข้อสอบถูกว่าจะยกฟ้องนะ คดีนี้เดี๋ยวผมเท้าความหน่อยนะมันเป็นคดีเกิดเมื่อ10 ปีที่แล้วนะ ดีนะผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่ เพราะมัน10 ปีผ่านมาแล้ว คดีการก่อสร้างโรงพักทดแทนจำนวน396หลัง มูลค่าความเสียหาย 1,728 ล้านบาท คดีที่2ก็คือคดีโครงการก่อสร้างแฟลตตำรวจ จำนวน163หลังมูลค่าความเสียหาย 3,994 ล้านบาท สรุปว่าความเสียหาย 5,000 กว่าล้านบาทนี้ไม่มีใครต้องรับผิดชอบเพราะไม่มีใครทำความผิดเลย นะ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็ได้อ่านคำพิพากษาวันนี้แหละเวลา 9 นาฬิกา ในคดีหมายเลขดำอม 22/2565 ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพ เทือกสุบรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น พลตำรวจเอกประทีป ตันประเสริฐ อดีตรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นรักษาการในสมัยนั้น พลตำรวจตรีสัจจะคตธีรันพันตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณ บริษัท PCC Development and Construction จำกัด และนายวิษณุวิเศษสิงห์เป็นจำเลยที่1 ถึง 6 กรณีร่วมหัวประมูลโครงการสร้างโรงพักทดแทน และโครงการก่อสร้างอาคารที่พักแฟลตตำรวจ คดีนี้นะครับปปช.ยื่นฟ้องระบุพฤติการสรุปว่า วันที่ 9 มิถุนายน 2552 ถึงวันที่ 18 เมษายน 2556 จำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ก็คือคุณสุเทพ แล้วก็พลตำรวจเอกประทีป เปลี่ยนแปลงแนวทางการจัดซื้อจัดจ้างโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจทดแทนจำนวน 396 หลัง จากราคาภาคแยกสัญญามาเป็นการร่วมจัดจ้าง ก่อสร้างไว้ที่ส่วนกลางสัญญาเดียว จำเลยที่ 5 ก็คือบริษัท PCC Development and Construction จำกัดเป็นผู้ชนะการประกวดราคา โดยจำเลยที่ 6 ก็คือนายวิษณุวิเศษสิงห์ยื่นเอกสารบัญชีแสดงปริมาณวัสดุและราคาได้เสนอราคาต่ำอย่างผิดปกติ จำเลยที่ 3 และจำเลยที่ 4 ก็คือพลตำรวจตรีสัจจะ คดหิรันและพันตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณในฐานะกรรมการประกวดราคาไม่ตรวจสอบราคาที่ผิดปกติดังกล่าว และได้นำเอกสารบัญชีแสดงปริมาณวัสดุและราคานั้น ไปใช้ในการขออนุมัติจ้างและใช้ประกอบเป็นเอกสารแนบท้ายสัญญา ต่อมาจำเลยที่ 5 ก็คือบริษัท PCC Development and Construction จำกัดก่อสร้างไม่แล้วเสร็จตามสัญญา เป็นเหตุให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหาย ขอให้ลงโทษจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 คือนายสุเทพและพลตำรวจเอกประทีป ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และลงโทษจำเลยที่ 4 และจำเลยที่ 3 และจำเลยที่ 4 พลตำรวจตรีสัจจะและพันตำรวจโทสุริยา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 แล้วก็ 157 พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พุทธศักราช 2542 มาตรา 10 แล้วก็มาตรา 12 กับลงโทษจำเลยที่ 5 และ 6 ก็คือบริษัท PCC แล้วก็ นายวิษณุในฐานะผู้สนับสนุนการกระทำผิด ปรากฏว่า นั่นก็คือ คดีที่เกิดขึ้น นะครับ สรุปแล้วยกคำร้องไม่มีใครผิดสักคน ผ่านมา10 ปี มารู้จักคุณสุเทพเรารู้จักกันอยู่แล้วมารู้จักอีกนิดนึง เป็นรองนายกในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับแล้วก็เป็นรัฐมนตรีมาหลายกระทรวงด้วยกัน เป็นสสมาหลายสมัยครับสสสุราษฎร์ แล้วก็เป็นเลขาพรรคประชาธิปัตย์ แล้วลาออกไปเป็นเลขากปปส.แล้วก็ประท้วงโค่นรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วก็สำเร็จด้วย แล้วก็ ต้องปฏิรูป ประเทศก่อน การเลือกตั้ง จนบัดนี้ก็ยังไม่มีการปฏิรูป แล้วก็วางมือการเมืองไปบวช บอกว่าเลิกเล่นการเมืองแล้วแล้วก็กลับมาเล่นการเมืองใหม่ในการร่วมกันตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทย <laughs> แล้วตอนนี้เมื่อสิ้นสุดคดีก็คงจะกลับมาเล่นการเมืองใหม่ เพราะไม่เป็นไรหรอกการพูดจาจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต แม้แต่ไปสาบานบนบานศาลกล่าวต่อย่าโมเหมือนกับแรมโบ้อีสาน ก็กลับมาเล่นได้ไม่มีกฎหมายอะไรห้าม นะครับแล้วก็ไม่มีใครสนใจอะไรหรอก ก็รอดูซิว่าก้าวย่างต่อไป คุณสุเทพ จะมีบทบาทในทางการเมือง อย่างไหน แบบไหนอย่างไร ส่วนพลเอกประทีปนะครับ ตันประเสริฐนี่เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นิตยสาร คอปแมกกาซีนเป็นอดีตราชองครักษ์พิเศษ เป็นอดีตจเรตำรวจแห่งชาติแล้วก็เป็นอดีตรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คุณประทีปนี่ พลตำรวจเอกประทีป ก็เรียนเตรียมทหารรุ่นที่9ครับ แล้วก็จบโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่25จริงๆท่านได้รับ ความคาดหมายว่าจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พอสมัยคุณอภิสิทธิ์นี่ก็แต่งตั้งแล้ว ต่อจากพลตำรวจเอกพัชรวาท เพราะว่า พลตำรวจเอกพัชรวาทกับพลตำรวจเอกประทีปเป็นนักเรียนรุ่นเดียวกัน นะแต่บอกว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ ถึง2 ครั้งก็ไม่สามารถตกลงกันได้ คือนายกจะเอาพลตำรวจเอกประทีปแต่ในที่ประชุมไม่เอา ก็เลยแต่งตั้งให้พลตำรวจประทีปเป็นรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นคนที่รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยาวนานที่สุด เป็นเวลาเกือบปีครับเพราะมันก็มีปัญหากันนะ ระหว่างนายกกับระหว่างกรรมการ จน 6 กันยายน ก็มีพระราชบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้พลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสี ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ โดยมีผลตั้งแต่ 2 กันยายน แล้วก็พอวันที่ 7พลตำรวจเอกประทีปก็ส่งมอบตำแหน่ง แล้วก็ลาพักร้อนยาวไปถึงสิ้นเดือนเลยแล้วก็เกษียณอายุราชการ นะครับ ก็เกือบจะรักษาราชการผบ.ตำรวจจนถึงเกษียณราชการ นะ นั่นก็คือมาเรื่องราวของคดีนี้ ซึ่งเป็นคดีที่ใช้เวลายาวนานมากๆ นานเกินไป ก็มันมีสาเหตุหลายสาเหตุมีปัจจัยหลายปัจจัย แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่า ความยุติธรรม มันมีอยู่จริงนะครับกระบวนความยุติธรรมมันมีอยู่จริง ในเมื่อ คุณสุเทพกับพรรคพวก ไม่ผิด ก็คือไม่ผิดก็ยกคำร้อง ก็ถือว่าจบแต่จริงๆอุทธรณ์ได้นะ ยังอุทธรณ์ได้อีกแต่ไม่รู้ว่าปปช.จะอุทธรณ์ไหมคดีนี้มันทำแม่งมาตั้งแต่ว่าปปช.เอาเรื่อง แล้วก็ส่งไปที่อัยการสูงสุดปรากฏอัยการสูงสุด ไม่ส่งฟ้องปปช.เลยต้องฟ้องเอง นะ แล้วนักกฎหมายของปปชมันจะสู้นักกฎหมายของอัยการสูงสุดได้หรือ เพราะเขาเป็นผู้ชำนาญการในเรื่องการฟ้องอยู่แล้วเป็นอัยการเป็นทนายของแผ่นดิน ถ้างานนี้ถ้าเกิดคุณสุเทพแล้วก็พรรคพวก ต้องติดคุกนะอัยการ สูงสุด ก็ต้องผูกคอตายดูแล้วนะ ก็ต้องแบบ เสียฟอร์ม อันนี้ก็โล่งไปอัยการสูงก็บอกแล้วกูบอกแล้วไงไม่เขาไม่ผิดนะ ก็นี่เป็นอย่างนี้ นะครับ คราวนี้ก็เราก็มาลุ้นมาที่30 กันยากันอีกทีหนึ่งว่าตกลงพลเอกประยุทธ์ จะอยู่หรือจะไป นะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับท่านที่เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในสายมูเตลูก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม บริจาค 1,000 บาทจะมีชื่อนามสกุลติดที่ฐานนะครับ ตั้งอยู่ที่วัดราชบูรณพิษณุโลก inbox ก็มาพูดคุยใน Facebook กริชพลเดชวิสัย แล้วก็ Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยวันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่น สมาคมนักธุรกิจพิษณุโลก สถาบันอิสรพล กองทุนอิสรพล ไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลก สำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยอง โรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้ว เมืองทองธานี